อันไหนผม ปลาไหลเผือกปลาไหลเผือก ยังหัว
มีใบเล็กขาว
เด็กแดง
ปลาไหลก้างเผือกปลาไหลน้อย
ปลาไหลเล็ก
ปลาไหลน้อยก้าง
เครือส่งขาว ส่งเดือนไอ้นี่น้อย
เบื้องน้ำแห้งไว้นะถูกเกาะ
ไอ้ที่เห็นดอก เนี่ยมานี่เดี๋ยวขยี้เอาหลายๆใบ ขยะหลายๆใบ เนี่ยหลายๆใบเอาอีก แต่หากมันเนี่ย พัก หากมันพัก เคยได้ยินหมาตายทากากไหม สวยมาก ต้นนี้ มันเป็น
ถ้าหักใบออกให้เหลือแต่
ปกติก็ เยอะอยู่มั้งอยู่ในป่าบ้านเรา
เยอะอยู่ครับอาจารย์
นี่จะสวยกว่า ไปให้รถไปก่อน
จานมีเบี้ยน้อยไหมลางแดง
เหรอ มีเบี้ยด้วยเหรอ
คัตเตอร์สะกดวิญญาณ
นี่ผม
หาตลอดหาอะไรอ่ะ อะไร
บายบาย
ดูฝั่งออกป่าเป็นไง บาท ตกบาท
ครับ
น้ำตกเมื่อกี้มัน
เขาแบน
ใหญ่ๆเมื่อกี้ใหญ่มาก
ต้นน้ำตกใหญ่ครับ
ฮะ
อะไรนะ อันนี้สารพัด ตอนถอนพิษไข้แก้พวก อะไรนะ พวกช้ำดำเขียวนะ
กระดงอะไรกัน
สูตรที่ใช้ทำยามันมี3อย่างชะลูดตัวนี้คือชะลูดที่เขาขายในร้านยา เนี่ยเรียกว่าชะลูดช้าง ที่ไหน
จานกิ่งปักชำได้ไหมครับ
ได้ เพาะเมล็ดเป็นดี เนี่ยเขาจะทำอย่างเงี้ยเขาจะทำอย่างนี้ เขาก็จะลอกเปลือก หอม บำรุงหัวใจ
อะไรครับเนี่ย
ชะลูด
เคยแต่ซื้อร้านยา ไม่เคยเห็นต้นมันสักที
อย่างเราไม่เป็น
ร้านยาก็จัดไหมแบบนี้แหละ
เดี๋ยวที่ให้อนุชิตเพาะอยู่ก็เดี๋ยวไม่ต้องห่วงหรอกชะลูดเนี่ย ให้เพาะร้อยกว่าถุง จับก็เป็นยาละ ใช่เนี่ยมะพับดงมันก็คล้ายๆต้นจันทร์นั่นแหละเนี่ย
เอาใบไหม มองไม่เห็นโฟกัส
อันนี้ ดีกว่าของที่เขามาขายอีกนะจ๊ะมันหอมกว่ากันหลายเท่าเลย
แห้งหากนี่
แสนเบื่อ
ใช่ขมิ้น
ต้นเหลือง
เอา อย่าต้นเนี้ยฮะ
โอ้เหลืองหอยจริง
เนี่ยใครยังไม่ได้ภาพวัวเถลิงที่ชัดๆกันนี่ ไม่ใช่ คนละต้น
นี่
ที่แกแต่ไว้ สูบยา ถ้าเราเอาที่เป็นพุ่มสวยๆของดอกเป้าไปโพสเนี่ยจะมีใครรู้ไหมฮะ เนาะ จะมีอยู่นะ สังเกตว่ามันจะออก ไปทั่วเลย นั่นน่ะต้นมันน่ะข้างวัวเถลิงเนี่ยเขาเรียก ไว
เอ้ย โอ้ยต้นนี้สวย
ใครได้
เอาเลยอ่ะ
เราก็แต่งที่หลัง
เอา
อันนี้หน้าได้
แม่นอยู่นะเนี่ย
เบิ่งใบมันนี่แม่
โอ้ถ่ายดู
ลายสวย อันนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่โบราณ อันนี้ม้าใครจะเอาม้าเอา
โดไม่รู้ล้มใส่เข้าไป
ไม่รู้วันไหนเลยนี่
คนน่ะล้มคนน่ะล้ม
เห็นปะ
กระดงแดงครับแต่ย่านางแดงไม่ใช่ครับของผมปลูก ผมใช้ประจำเป็นย่านางแดงนะครับพี่
ข้าวกินปลากันไหม
แค่ม้าทลาย
ไม่กินเข้าไปต่อ แล้วเก็บมาจากไหน
สาวว่าไม่เห็นกับเขาให้เพราะว่ากันคือ
อยู่หน้าเลย
อนุรักษ์จริงๆ
เฮ้ยอันนี้สวย อ๋อเลยครับอ๋อเลย
อีกใบอีกใบ